สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับ skill guild ใหม่นะครับผมที่จะเข้ามาพร้อมกับ patch จูโน่นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนไปรู้จักกันครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ก็ต้องขอแจ้งแบบเดิมนะครับ ว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้เมื่อเข้ามาจริงๆ นั่นเองนะครับผมอ่ะ skill guild นะครับก็จะเข้ามาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย12 skill นะครับ โดยแบ่งออกเป็น skill สีฟ้าเนี่ย8 skill นะครับ แล้วก็ skill สีทองเนี่ยอีก 4 skill นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละ skill นั้นนะครับจะอัพได้เต็ม max level อยู่ที่ 150 นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับไอ้ด้านบน 8 skill ตรงนี้ครับที่เป็น skill สีฟ้านะครับดูจากรูปก็คงจะเดาได้นะครับก็คือการตีเกราะนั้นๆ หรือว่าการป้องกันเกราะนั้นๆนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น 2 อันแรกนะครับก็จะเป็นรูปเกราะหนักใช่ไหมครับ ที่เป็นรูปดาบกับรูปโล่นะครับรูปดาบเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะตีอาชีพที่ใส่เกราะหนักได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น Knight Royal Guard หรือว่าพ่อค้าครับถ้าเราอัพตัวนี้เราก็จะไปเน้นเรื่องของการตีอาชีพนั้นๆนะครับส่วนที่เป็นโล่นะครับก็คือเราจะโดนอาชีพที่เป็นเกราะนั้นๆเนี่ยเบาลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากกันพวก Knight กันพวกพ่อค้าเราก็อาจจะมาอัพในส่วนนี้ครับ ประมาณนี้นะหรือถ้าเราอยากกันพวก Warlock อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาอัพตรงนี้ได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเกราะทั้ง 4 ชนิดที่ตัวเกมมีมาตั้งแต่ตอนระบบ Nebula Path แล้วนะครับซึ่งก็จะเสริมด้วยตัว Guild Skill ไปอีกนะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยกันได้ถึง 21% นะครับซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับถ้าอัพเต็มได้นะครับ 21% เยอะมากๆนะครับถ้าเลเวล0เนี่ยก็จะเพิ่มมาทีละ 0.14 0.28 อะไรแบบนี้นะครับเรื่องของที่ใช้อัพเดี๋ยวผมมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับมาดูข้างล่างต่อนะครับข้างล่างนะครับก็จะมีในส่วนของอันแรก Max PVP Ward นะครับMax PVP Ward เนี่ยจะได้ทั้งแบบเป็นตัวเลขแฟลตๆแบบนี้เลยนะครับกับเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการ Recovery นะครับก็จะได้3 เอฟเฟกนะครับใน Guild Skill อันเดียวเลยนะครับ อันต่อมานะครับอันนี้จะเป็นตัว Attack นะครับเหมือนเป็นค่าเพิ่มโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเรื่องของการresistance นะครับก็จะเพิ่ม 2 ส่วนนี้เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการตีขนาดนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะได้ทั้งค่าตีขนาดนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับแล้วก็กันขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยก็จะได้อย่างละ 21% เลยนะครับตรงนี้เนาะก็ช่วยได้อีกเยอะมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นพวกค่าตีเผ่าแล้วก็กันเผ่านั่นเองนะครับนี่ฮะก็จะมีแบบเยอะมากๆนะมีทุกเผ่าเลยนะครับตีทุกเผ่ากันทุกเผ่านะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือตีทุกเผ่ากันทุกเผ่าเลยนะครับ 0.14 นะครับเลเวลแรกนะก็อัพไปเรื่อยๆเต็มมันก็จะ max ที่ 21% นั่นเองนะครับอันนี้ทุกคนรู้แล้วว่า guild skill ใหม่เนี่ยมันมี skill อะไรบ้างนะครับแต่ว่าปัญหาคืออะไรครับ คือของที่ใช้อัพครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 อย่างด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับอย่างแรกทุกคนรู้อยู่แล้ว Eden Coin หรือว่าเงิน copper นะครับทุกคนมีกันอยู่แล้วนะครับอย่างที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4ชนิดนะครับก็จะมีสีเขียวนะครับ สีชมพูสีม่วงนะครับ สีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้จะหน้าตาคล้ายๆกับแต้มกิลอันเก่าแต่ว่าเป็นอันใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เวลาเราอัพไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะแล้วพอเราจะขึ้นเลเวล10นะครับเราก็จะต้องใช้เหรียญเขียวตัวนี้นะครับในการอัพเพิ่มเติมนั่นเองนะครับนี่คือ4อย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยใช้ในการอัพ skill guild นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น skill ทองนะครับผมก็จะใช้ทุกๆ15เลเวลครับแต่ว่ามันจะใช้ค่อนข้างหนักนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับเลเวล14แล้วนะครับพอจะขึ้นเลเวล15เนี่ยใช้ทีละ5เม็ดเลยนะครับก็จะใช้เยอะมากๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้4ชนิดนี้เนี่ยทุกคนรู้จัก Eden Coin อยู่แล้วแต่ว่าอีก3ชนิดได้รับมายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูครับเข้ามาที่กาชาครับแล้วก็นี่ครับผม มันจะมีแถบใหม่ของกาชาเข้ามานะครับซึ่งหลายๆคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยกาชาอีกแล้วเสียตังค์ไหมเนี่ยนะครับไม่เสียตังค์นะครับระบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการสุ่มกาชาที่เราจะได้ตั๋วมาฟรีๆด้วยความ active ของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าเรา active มากๆนะครับเราก็จะได้ตั๋วเนี่ยไปสุ่มกันเลยนะครับตั๋วก็จะมีทั้งหมด4ชนิดเหมือนกับเหรียญครับก็คือมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีม่วงนะครับ4อันนะครับเจ้าตัวกล่องเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับถ้าเราอยากเน้น skill ไหนเนี่ยเราก็ต้องรอเปิดกล่องที่มันเป็นสีตรงกับ guild skill ที่เราอยากจะอัพนะครับซึ่งตรงนี้เราจะได้จากค่า Active ของเรานะครับการทำ quest ของเรานะครับใช้ตั๋ว Daily ครบ80ใบคุณได้แล้วใช้ตั๋ว Daily ครบ160ใบอันนี้มันจะเป็น quest รายสัปดาห์นะครับใช้ตั๋ว Daily 320ใบใช้ตั๋ว Daily 400ใบอะไรประมาณนี้นะครับเข้าร่วม Guild League 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับตรงนี้เราก็จะได้ของนะซึ่งอันนี้คือกู้คืนไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเป็น quest นะครับผมแล้วก็จะมีเข้าร่วม Time Space 1ครั้ง2ครั้งนะครับเข้าร่วม Phantom Hunt 1ครั้ง2ครั้งนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของลงดันต้นไม้นะครับให้ถึงชั้น10ชั้น30นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมี Extreme Challenge 1ครั้งนะครับทำอาหารให้ครบ8จานนะครับแล้วก็ลงหอคอยให้ครบ20ชั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น quest หรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับในรายสัปดาห์เนาะสำหรับคนที่ Active เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณก็จะได้ ตั๋วไปสุ่มกาชากันแบบเบิ่มๆเลยนะครับทีนี้นะครับของมีอะไรบ้างนะครับในกาชาเนี่ยก็คือมีพวกของแบบเติบโตด้วยอย่างเช่น Nexus หรือว่า Rune นะครับแล้วก็ไอ้นี่ครับเหรียญเขียวที่เมื่อกี้บอกไปว่ามันจะต้องใช้อัพนะเวลาที่เป็นทุกๆ10เลเวลหรือ15เลเวลของ skill ทองนะครับแล้วก็จะมีพวกเศษที่รีเฟืองรูปปั้นขนนกเปลือกไข่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ทำรูปปั้นต่างๆนะครับขนนกแดงดำนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเหรียญได้ทีละ100กับได้ทีละ50แล้วก็นี่ครับแต้มกิวอันใหม่ที่จะได้ทีละ600หรือ300นั่นเองนะครับซึ่งกล่องแต่ละกล่องเนี่ยคือมันจะมีการวนเวียนเปลี่ยนไปในทุกสัปดาห์นะอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นกล่องสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญที่ออกเนี่ยมันจะออกเป็นเหรียญสีเหลืองนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากอัพสมมุติว่าเราอยากอัพตัว guild skill ที่เป็นตัว Max PVP Ward เนี่ยครับ เราจะต้องใช้เหรียญสีแดงนะครับซึ่งเราก็จะต้องรอให้ตู้ที่เป็นตู้สีแดงหรือว่ากล่องสีแดงเนี่ยกลับมาก่อนนะครับเราถึงจะมาเปิดหรือว่ามาถล่มนั่นเองนะครับซึ่งไอตัวบัตรเนี่ยมันใช้คนละสีกันอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่ามันมาเป็นสีไหนเนี่ยเราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นตัวที่เราจะได้จากตัว quest นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ทุกๆการเปิดนะครับนี่ฮะเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ของแบบนี้เลยส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นพวกแต้มที่เอาไว้อัพนั่นเองนะครับประมาณนี้ ตั๋วเนี่ยปุ๊บเปิดไปเนี่ยเห็นไหมครับบางทีเราโชคดีเราก็อาจจะได้ของที่เป็น Nexus อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะยังบั๊กอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของค่าสะสมด้วยนะครับเปิดครบ50เปิดครบ100เปิดครบ150เปิดครบ200นะครับเลื่อนขึ้นไปได้อีกนะครับนี่เห็นไหมฮะเลื่อนขึ้นไปได้ยาวๆเลยนะครับไปจนถึง900นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะมีการดองตั๋วเกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวรอดูตอนเข้ามาเซิร์ฟจริงอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีสูงสุดเท่าไหร่นะครับเนี่ยเราก็เปิดเปิดเปิดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีตั๋วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาย Active ก็ไม่ต้องเป็นห่วงคุณก็จะมีตั๋วมาเปิดกล่องนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมนะครับ มันจะมีเป็นส่วนของแพ็ค Daily นะครับใน Daily Package ตรงนี้นะครับที่เราเติมกันแล้วมันได้7วันเนี่ยครับ มันจะมีกล่องตัวนี้อยู่ครับซึ่งกล่องตัวนี้นะครับก็จะได้พวกนี้ครับได้ตั๋วเนี่ยมาเปิดกันเห็นไหมครับ ได้กล่องนี้มาเปิดกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ ก็จะเอาตั๋วในส่วนนี้ก็ไปเปิดได้มากกว่าคนที่ไม่ได้เติมนั่นเองนะครับแล้วก็ในแพ็ค Daily เสริมนิดนึงว่ามันเปลี่ยน rune มาเป็น rune ตัวโซแบรนด์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะโซแบรนด์โซมาร์กตัวเนี้ยนะครับอันนี้ก็ให้ดูแล้วกันในส่วนของการอัปเดต Daily Package นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นระบบคร่าวๆของ guild skill ใหม่นะครับที่ทุกคนจะต้องมา เปิดกล่องกันนะครับผมแล้วก็มาหากันนี่ไงขึ้นและแต้มขึ้นแล้วเห็นไหมครับแล้วก็จะได้ของตรงนี้นะครับเราก็จะต้องมาเปิดกล่องตัวนี้กันมาหาแต้มกันแล้วก็มาอัพกันแล้วก็วางแผนว่าเราจะอัพอะไรก่อนหลังนั่นเองนะครับโอเคครับก็ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว RO นะครับที่ยังติดตามข่าวสารกันอยู่นะครับถ้าชื่นชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ